มาเร็วมาเร็วมาเร็ว วัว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 ฮะ มาหมามานี่ <laughs> เรียกวัวแต่มีหมาหมามาโอ้วัวหมาสองตัว <laughs> โอเคโอเคไม่ต้องต้องลงมาได้ถึงมามาแล้วมาแล้วมาแล้ววัวหนูไปเที่ยวไหนมาเนี่ยฮะ หนีเที่ยวประจำเลย มาแล้วมาแล้วโบเบ้โบเบ้ครับคุณมั่งมีมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้เย้เย้มาแล้วมาแล้วเนี่ย หนีเที่ยวทุกวันเลยนะ อ่ะกินมะขามอ่ะกินมะขามเปรี้ยวๆอ่ะ ไม่ <laughs> ไม่กินนะไม่ใหญ่ไม่กินนะเอาไหมไม่กินมะขามอ่ะ <laughs> อ่ะอ่ะเดี๋ยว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  โอ้ยไม่มีอย่างอื่นเลยวันเนี้ย เฮ้ยไม่มีอย่างอื่นให้หรอกแต่มะขามเนี่ยอ่ะ นะคะ ที่กลางวันไม่มานะเอาไป เอ้ยเอ้ย โอ้ให้แม่กินให้แม่กินมันใหญ่อ่ะ คอเลยลูก ขาคอด้วยขาคอด้วยไม่มีไม่ได้โอ้ขอบคุณไม่ได้ขอบคุณไม่ได้ขอบคุณ โอ้อยากกินค่ะ อยากกินค่ะแย่งกินน่ะมันไปเที่ยวมาน่ะมันไปเที่ยวมา ไม่ดูเลยนะว่าอะไรน่ะโอ้โบแม่ก็อยาก แม่ก็อยาก หมดแล้ว โอ้ยโอ้ยหมดแล้วหมดแล้วไปไปไปไม่มีแล้วไม่มีแล้วไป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 หมดแล้วหมดแล้วโบเบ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 แล้วโบเบแล้วโบเบแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วไปได้แล้วไปได้แล้วไปไปไป ไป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 หมดแล้วหมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปได้แล้วไป เข้าคอกนะ